และเมื่อลืมตาแล้วนะคะขอทุกท่านพร้อมใจกันกล่าวนมัสการพระอาจารย์ชาญชัยอธิปัญโยนะคะแห่งร่มอารามธรรมสถานจังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็ยิ้มให้ท่านสามครั้ง หลายท่านงงยิ้มสามครั้งยิ้มไงเนี่ย
อาตมายิ้มให้ตลอดเวลาไม่ใช่สามครั้งนะ
<laughs> นะคะ ค่ะ แล้วก็หันซ้ายหันขวาไปยิ้มให้เพื่อนๆหน่อยนะคะเพื่อนร่วมบุญกัน และด้วยความที่วันนี้พระอาจารย์มาเป็นครั้งแรกนะคะจะขออนุญาตกล่าวถึงประวัติพระอาจารย์พอสังเขปค่ะ พระอาจารย์เกิดเมื่อวันที่หกสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา การศึกษานะคะท่านจบปริญญาตรีคณะวารสารศาสตร์สาขาสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาพัฒนาบริหารศาสตร์หรือที่เราเรียกกันนิด้านะคะ ประสบการณ์ทำงานทางโลกท่านเคยเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ที่ไทยทีวีช่องสี่ก็คือช่องเก้าอสมทปัจจุบันท่านเคยทำงานธนาคารท่านเคยเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ท่านทำงานในเครือ อังกฤษตางูนะคะและสหพัฒนพิบูลท่านเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย และก็หลังจากที่ภรรยาของท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจและก็ลูกชายสองคน จบปริญญาและมีงานทำเรียบร้อยแล้วท่านจึงเข้าอุปสมบทเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่วัดป่าบ้านคอนะคะแล้วไปจำพรรษาที่วัดตาดน้ำพุอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีและหัวข้อธรรมในวันนี้นะคะ บันไดสู่นิพพานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะขอกราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ความรู้ณบัดนี้เจ้าค่ะ
เจริญสุขเจริญธรรม ท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นอาตมาก็ขออนุโมทนา กับทางเจ้าภาพผู้จัด ตลอดจน โยมปลางลัด ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
และเจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนสำคัญ ในการจัดงานครั้งนี้และนิมนต์อาตมาอาตมามา อาตมาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่อาตมาจะได้มาทำหน้าที่ ของพระ เพราะทุกคนต่างก็มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าเราสามารถทำหน้าที่ของเราได้ ชีวิตของเราก็ไม่สูญเปล่า นะ คนเราเกิดมามีหน้าที่นะ จะพูดเรื่องนี้อีกสัก <coughs> หัวข้อก็ยังได้ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมถึงเกิด แต่เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมแล้ว เราก็จะเกิดมาอย่างสูญเปล่านั่นแหละ นะ ทีนี้เข้าใจว่า ผู้ฟังทั้งหลายนี่ก็คงจะสนใจธรรมะ หลายท่านก็เป็นนักปฏิบัติธรรม อาตมาก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญ เนี่ย ปัญหาของนักปฏิบัติธรรมเนี่ยมีหลายอย่างนะ เราไม่ตระหนักว่า เราเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ยังมีปัญหาอยู่ คนเราถ้าไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ จริงไหม ปัญหาที่มีอยู่ต้องรู้ ทุกข์จะต้องรู้ เหตุแห่งทุกข์จะต้องละ ทุกข์ก็คือปัญหานั่นเอง ปัญหาของนักปฏิบัติธรรมมีหลายอย่าง ก่อนจะขึ้นขึ้นขึ้นสู่นิพพานเนี่ยนะมันขึ้นไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มีฐาน อย่าหวังเลย เป็นพระโสดาบันก็ยังเป็นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เนี่ยก็จะมาพูดเรื่องนี้เป็นสำคัญด้วย ปัญหาของนักปฏิบัติธรรมมีหลายอย่าง บางคนปฏิบัติมาหลายปีอย่าว่าแต่หลายปีเลยเป็นสิบยี่สิบสามสิบปี ก็มาปรารภกับตัวเองว่ามันไม่เห็นก้าวหน้า มันไม่เห็นกับมันไม่เห็นมีความก้าวหน้า และถามว่าความก้าวหน้านั้นคืออะไร วัดอะไร อะไรเป็นตัววัดผลของความก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรม นี่แหละ เราก็อยากได้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมคนอื่นเขามีสภาวะอย่างนู้นอย่างนี้เราไม่เห็นมีอย่างเขาเลยก็อยากจะได้สภาวะธรรมอันพิเศษพิเศษ ที่เราคิดว่าเลอเลิศนั่นแหละ นี่ก็ปฏิบัติธรรมด้วยความไม่รู้ ไม่เพียงแต่เท่านั้นมากลับมามีชีวิตอยู่ในครอบครัว ก็ยังรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองทำไมเรายังโกรธอยู่นะ ทำไมเรายังควบคุมตัวเองเราไม่ได้ทำไมยังหงุดหงิดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้น นะ ทำไมโอ้เยอะแยะที่เรารู้สึกว่า เราผิดหวังกับตัวเองเสียแรงที่ไปปฏิบัติธรรมมา ไม่เพียงแต่เราเท่านั้นแหละ เมื่อเราไปกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิด ก็ไปเบียดเบียนเขาอีกอะ อุตส่าห์ปฏิบัติธรรมมาแล้ว เมื่อเขามากระทบกับเรา เราก็ เป็นฟืนเป็นไฟ เมื่อเราไปกระทบกับเขา เขาก็มีความคับแค้นใจ <coughs> นี่ และไม่เพียงแต่ เท่านั้น คนข้างเคียงเขาก็ยังไม่เชื่อถือเราเท่าที่ควร ไม่เพียงแต่ไม่เชื่อถือนะ ยังค่อนขอดว่านี่เสียแรงไปปฏิบัติธรรมมาเนี่ย เนี่ยคนที่บ้านนั่นแหละ คนที่ทำงานเราก็ว่ามันมันอิจฉาฉัน ก็ยังค่อนขอดแล้วเนี่ยโอ้ยนี่หาโอกาสไปปฏิบัติธรรมเป็นประจำเข้าวัดเข้าวาเป็นประจำแต่นิสัย หรือสิ่งที่บกพร่องอยู่ก็ยังไม่เห็นแก้เลย แต่ความจริงเราก็บอกว่าโอ้โหเราเย็นขึ้นตั้งเยอะแล้วนะ เราดีขึ้นเยอะแล้วนะ ไอ้เรารู้ว่าเราก็น่าดีขึ้นนะแต่พอเราหลุดไปหน่อยเดียวเรา หลุดไปหน่อยเดียวเข้าข้อบกพร่องของเรานั่นแหละ มาว่ามาโจมตีใช่ไหม ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าโอ้ตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมมาเนี่ยนะผิดชอบชั่วดีก็รู้มากขึ้น อารมณ์ก็เย็นลงแต่มันยังเย็นไม่สนิทเนี่ย ใช่ไหมไอ้ที่เคยเป็นฟืนเป็นไฟนี่ก็เบาลงแต่มันก็ยังไม่หายเนี่ยไอ้ไม่หายหน่อยเดียวเท่านั้นแหละข้อบข้อบกพร่องอันนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อน มาว่าเรา มาโจมตีเรามาค่อนขอดเราแล้วก็ไม่เชื่อถือเราเท่าที่ควร อาจจะมีหลายปัญหามากกว่านี้นะแต่เอาเกริ่นๆมาเอาเป็น ให้เราได้ตระหนัก การปฏิบัติธรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยเราปฏิบัติกัน อย่างไร ส่วนใหญ่เราก็ไปวัดไปวาไปสำนักเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไปฟังธรรม ไปเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เราก็คิดว่านี่แหละวิธีอันนี้แหละจะนำไปสู่ความสำเร็จ ที่เราปรารถนา ก็คืออริยมรรคอริยผล สมถะวิปัสสนากรรมฐานเป็นธรรมขั้นสูงเลยนะ เป็นธรรมขั้นสูงเลยที่จะเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นสู่อริยชน แล้วถามว่าไอ้พื้นฐานเรามีไหม เราได้ทำปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานหรือยังเอาธรรมขั้นพื้นฐานไปปฏิบัติหรือยังไม่หรอกไปสำนักปฏิบัติธรรมนี่ก็สอนกันอย่างนี้แหละ สอนเดินจงกรมสอนสมาธิสอนเรื่องรูปนามสอนเรื่องไตรลักษณ์สอนรู้จักปล่อยวางทำใจ โอ้มันเอาขั้นสูงไปภาวนาเลย แล้วเป็นยังไงล่ะฐานไม่มีเป็นไงล่ะ หลุดหมดเลย สูงก็ไม่ได้ไอ้ฐานที่ควรจะต้องใช้นี่ก็ไม่มีก็เป็นขี้ปากคนข้างเคียง นะถึงว่ามันถึงเกิดปัญหาอย่างที่ว่าไว้เอาถามว่าจริงไหม อืม นี่แหละ ต้องมาทบทวนใหม่ ทบทวนใหม่แล้วพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไร เราก็อ่านพุทธประวัติมานะแต่เราไม่เฉลียวใจเลยนะ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แสดงธรรมครั้งแรกก็แสดง <coughs> ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นแหละ ต่อมาก็แสดงอนัตตลักขณสูตรนั่นแหละ ตอนแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่าด้วย อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดเนี่ยนะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป เนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ท่านโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นก็แสดงธรรมจักรอีกนี่แหละ ครั้งที่สองครั้งที่สาม จนกระทั่งว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า รูปนั้นเป็นพระโสดาบันหมด แล้วท่านจึงแสดงอนัตตลักขณสูตร ว่าด้วย ขันธ์ห้า เป็นอนัตตาเป็นอนิจจังเป็นทุกขังทำขั้นสูงทั้งนั้นเลยนะ ทำไมท่านถึงแสดงธรรมขั้นสูงให้กับปัญจวัคคีย์ฟังเพราะพวกนี้เป็นนักบวช พวกนี้เขาออกจากกามแล้ว ไม่ได้ทำมาหากินอย่างเราไม่ได้ครองเรือนอย่างเรา พวกนี้เขาฝึกฝนขัดเกลาจิตใจเขาในระดับหนึ่งแล้ว ท่านจึงแสดงธรรมขั้นสูงให้ฟัง แต่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ เราเป็นฆราวาสครองเรือนแล้วจะเอาธรรมขั้นสูงไปปฏิบัติเลยเนี่ยมันเลยหลุดหมดเลยนะ เอาคราวนี้ ถ้าผู้ครองเรือน นะ ยังเปียกชุ่มอยู่ด้วยกามนั่นแหละท่านสอนอย่างไร เมื่อท่านโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้พระอรหันตสาวก ห้ารูปแล้ว ท่านก็ยังอยู่ที่ ราชคฤห์นั่นแหละอีกไม่กี่วันต่อมาอ้าว อืม ยสกุลบุตร นะหนุ่มเพลย์บอยสมัยนั้นล่ะ ใช่ไหม พ่อก็รวยแม่ก็รวย บำรุงบำเรอ ด้วยกาม มีนางฟ้อนนางขับร้องนางอะไรมีดนตรีมีสุรา มาปลนเปลือให้เพลิดเพลินเบิกบานใจ จนกระทั่งตื่นขึ้นมาโอ้เห็นพวก นางเด็กๆทั้งหลายเนี่ยหลับไหลนอนน้ำลายไหลยืดเผ้าผมลุงลังผ้าผ่อนหลุดลุ่ยดูไม่ต่างอะไรกับซากศพเลย เห็นแล้วก็สลดใจ ว่าโอ้เราไปหลงในสิ่งเหล่านี้ เนี่ยหลงในเออเออ เนื้อหนังมังสาซึ่งดูแล้วไม่งามไม่ต่างอะไรกับซากศพ ที่ยสกุลบุตรเห็นอย่างนี้เพราะว่าในอดีตชาตินี่เขาเคยสั่งสมบารมีอันนี้มาก่อนแต่ไม่อยากจะ พูดมากนะเพราะว่าแค่จะพูดในเนื้อหาสำคัญชั่วโมงนึงก็ยังจะไม่จบอยู่แล้วเนี่ย นะ เมื่ออย่างนั้นเนี่ยก็จึง เดินออกจากบ้านไป โดยไม่มีจุดหมายไปเข้าเขตในที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ เดินไปก็พึมพำไปที่นี่วุ่นวายจริงเนาะที่นี่ยุ่งจริงเนาะอะไรทำนองนี้แหละนะ พระองค์รู้ได้ขายพยานว่าเออถึงวาระที่ยสกุลบุตรนี่จะได้อริยธรรม ก็เลยส่งกระแสจิตตรัสไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย นะที่นี่ไม่สับสนเธอจงมาที่นี่เถิด แล้วจึงโปรดยสกุลบุตร ยสกุลบุตรเป็นฆราวาส ครองเรือนเหมือนอย่างพวกเราทั้งหลาย ยังหมกมุ่นอยู่ด้วยกามท่านแสดงธรรมอะไรรู้ไหม แสดงอนุปุพพิกถาให้ฟังก่อน ท่านปูพื้นฐานเอาอนุปุพพิกถาเนี่ย ให้ฟังก่อน เมื่อฟังแล้ว มีความเห็น <coughs> ในทางที่เหมาะแล้วเนี่ยท่านจึงแสดงอริยสัจสี่ธรรมที่สูงขึ้นไปให้ฟังอีก ยสกุลบุตรสั่งสมวาสนาบารมีมานานแล้วเนี่ย เมื่อได้ฟังธรรมอันนี้ก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน อ้าวรุ่งสว่างพ่อตื่นขึ้นมาไม่เห็นลูกชายก็เป็นห่วงออกตามหา ก็ไปในเขตที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นั่นแหละ นะ เมื่อพระพุทธองค์ <coughs> เห็น บิดาของยสกุลบุตรมาหา พระองค์ก็บอกยสกุลบุตรให้หลบไปก่อนนะอย่าให้พ่อเห็น แล้วก็แสดงธรรมให้โปรดบิดาของย ยสกุลบุตรซึ่งก็ยังเป็นฆราวาสครองเรือนอยู่ ก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถานี่แหละ แล้วจึงทรงแสดงอริยสัจสี่ ท่านยสกุลบุตรนี่นะได้ฟังครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์เลย ขออุปสมบทเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานี่พระอรหันต์เกิดขึ้นหกองค์แล้วนะ คราวนี้บิดาของท่านยสกุลบุตรก็มีความศรัทธาตัวเองได้ฟังนี่อนุปุพพิกถากับอริยสัจสี่แล้วเนี่ยก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันมีความเลื่อมใสศรัทธานิมนต์พระพุทธองค์เนี่ยนะ ไปฉันภัตตาหารจะเอา เอ่อพระยสกลับไปบ้านพระองค์ไม่ได้เนี่ยเขาเขาบวชแล้ว เขาเป็นพระอรหันต์แล้วจะกลับไปบ้านนี้ไม่ได้หรอกแต่มีเมตตาเนี่ยแหละรับนิมนต์แล้วก็นิมนต์พระยสะไปด้วย เมื่อ วันรุ่งขึ้นไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ก็ภรรยาทั้งสองของพระยสะและมารดา ก็มาฟังธรรมพระองค์ก็ทรงแสดงอนุปุพพิกถาเนี่ยกับอริยสัจสี่ นะโปรดให้ฟังเพราะทั้งสามก็ยังครองเรือนอยู่ยังเป็นฆราวาสอยู่ เมื่อได้ฟังแล้วเขาก็สั่งสมวาสนาบารมีมากๆนะเขาก็ได้มีดวงตาเห็นธรรม เนี่ยเป็นพระโสดาบันแสดงว่าครอบครัวนั้นเนี่ยนะ เออทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกสะใภ้ก็เป็นพระโสดาบันกันหมด พระยัสสานี่ท่านมีมิตรสหายที่สั่งสมบารมีร่วมกันมา อีก ห้าสิบสี่คนรวมท่านด้วยเป็นห้าสิบห้า เมื่อสหายรู้ว่าเออพระยัสสานี่นะเข้าสู่สำนักของพระพุทธองค์แล้วเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ ก็พากันมาหาพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็แสดงธรรมโปรดด้วยอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ สหายทั้งห้าสิบสี่เนี่ยนะรวมทั้งพระยสะก็เป็นห้าสิบห้า ก็เป็นพระอรหันต์ หมดเลย แสดงว่าช่วงนั้นมีพระอรหันต์เท่าไหร่แล้ว หกสิบไม่นับพระพุทธองค์นะพอครบหกสิบอะไรเกิดขึ้น พระพุทธองค์ให้ทั้งหกสิบ ท่านนี่แหละไปเผยแผ่ พระพุทธศาสนาแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางเออเราก็เคยได้นี่เห็นไหม สิ่งเหล่านี้ให้สติข้อคิดอะไรเราบ้าง สำหรับฆราวาสเนี่ยจะไปสอนธรรมขั้นสูงเนี่ย มันข้ามขั้นไป ถ้าไม่มีพื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะ ไม่มีบันไดแล้วจะสู่พระนิพพานได้อย่างไร อนุปุพพิกถาคืออะไร ทำไมเป็นธรรมขั้นพื้นฐาน ที่เราควรจะตระหนักแล้วเอาไปปฏิบัติ ถ้าเราหวังจะเข้าสู่อริยมรรคอริยผล อนุปุพพิกถาเนี่ยมีองค์ธรรมดังนี้ หนึ่งเออหมายถึงธรรมที่แสดงโดยลำดับขั้นจากง่าย จากธรรมขั้นพื้นฐานเนี่ยไปสู่ยาก เพื่อปูพื้นฐานผู้ฟังเนี่ยนะให้พร้อมที่จะฟังธรรมที่สูงขึ้นไปธรรมที่สูงขึ้นไปก็คืออริยสัจสี่ องค์ธรรมของอนุปุพพิกถามีดังนี้ ว่าด้วยเรื่องทานหรือทานกถา ว่าด้วยเรื่องศีลหรือศีลกถา ว่าด้วยเรื่องสวรรค์หรือสักขกถา ว่าด้วยเรื่องโทษของกามคือกามาทีนวกถา ว่าด้วยเรื่องการออกจากกามคือเนกขัมมานิสังสกถา นี่ต้องปูพื้นฐานอันนี้ก่อนให้เข้าใจอันนี้ก่อน เนี่ยเอาเรามาขยายความนะ ทานกถา พรรณนาถึงทาน ซึ่งคนทุกคนควรจะมีเอาไปประพฤติปฏิบัติ ทานก็คือการให้การเสียสละ การแบ่งปัน เราจะให้อะไรใครได้เด็ถ้าเราไม่รักเขาเราจะให้เขาไหม ไม่ให้หรอก ไม่หวังดีต่อเขาเป็นไง ไม่ให้หรอก ไม่มีเมตตาให้ไหม ไม่ให้หรอก การให้ก็คือกรุณา กรุณาจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีเมตตาเป็นพื้นฐาน นี่แหละ คนเราเนี่ยนะ ถ้าอยู่กันเนี่ย ไม่มีความรักความเมตตาเนี่ย มันจะทำร้ายทำลายกันนะ เนี่ย เมตตาเป็นเบื้องต้นเลย เป็นพื้นฐานเลย ที่คนทุกคนควรจะมี ถ้ามีเมตตามากเป็นไง เออ จิตใจก็กว้างขวาง เนี่ย ความเห็นแก่ตัวเป็นไง ลดลง ความตระหนี่เป็นไง ลดลง ความเสียสละเป็นไง เพิ่มขึ้น เห็นไหม เราอยู่ที่บ้านถ้าไม่มีเมตตาต่อคนที่บ้านเนี่ยเป็นยังไง อยู่อย่างเบียดเบียนกันนะ อยู่ที่ทำงานไม่มีเมตตาต่อกันเป็นไง เอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนกันนะ ใส่ร้ายกันนะ มุ่งร้ายกันนะ ถ้ามีเมตตาต่อกันเป็นไง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ให้อภัยกันได้นะ เสียสละกันได้นะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมตตาเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การเสียสละ การให้หรือทานนั่นเอง ทานเนี่ยเราเข้าใจกันว่าเป็นวัตถุทาน <coughs> วัตถุทานก็วัตถุสิ่งของทรัพย์นั่นแหละ นะ แต่เราทำทานแล้วก็ทำทางกายนั่นแหละ กายของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นทานได้ เนี่ย ไม่มีเงินไม่มีทองก็เอากายนี่แหละเป็นทานช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเขาทำงานช่วยเขาเก็บช่วยเขากวาด แม้ถ้าหากว่าสูงขึ้นไปเนี่ยนะเป็นอุปบารมีเนี่ยอวัยวะของเราเนี่ย ก็เสียสละให้กับเขาได้ ถ้าเป็นปรมัตถบารมีของทานเป็นไงชีวิตนี่เสียสละได้ไหม เสียสละได้ เพราะนั้นเข้าใจว่าทานเนี่ย มีความหมายที่กว้างขวาง บางคนไม่มีเงินไม่มีทองนะ แต่อยากจะช่วยเขา ก็เอาแรงกายเนี่ยไปช่วยนะ อย่างสุเมธดาบสเนี่ย ในสมัยพระทีปังกรพุทธเจ้า พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ที่เราศึกษากันเนี่ยนะ พระทีปังกรเนี่ยอยู่ใน กัปนั้นเนี่ยมีสี่ มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้สี่พระองค์พระทีปังกรนี่เป็นองค์ที่สี่ของกัปนั้น พระทีปังกรเสด็จมาสุเมธดาบส ตอนนั้นปรารถนาพุทธภูมิอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแค่นึกปรารถนายังไม่พูดออกมายังไม่ประกาศออกมาใช้เวลาตั้งสิบหกอสงไขย เนี่ยนะ ใน ยุคที่พระทีปังกร ที่ท่านเสด็จมาเนี่ยนะที่นี้เราก็เคยศึกษานะถ้าจะต้องข้ามไปแล้วมันเป็นโคลน เป็นโคลนเป็นเลน สุเมธดาบสเนี่ยความศรัทธาความเลื่อมใสนี่ทอดกายเป็นสะพานให้ท่านเหยียบข้ามเลยนะ พระทีปังกรพุทธเจ้าเนี่ยพยากรณ์เลย พยากรณ์สุเมธดาบสว่าอีกสี่อสงไขยแสนมหากัปจะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าสิทธัตถะ นี่เห็นไหมเอากายเนี่ยเป็นทาน ต่างสะพาน เนี่ยด้วยจิตที่เขามุ่งมั่นศรัทธาอันนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กายของเราเนี่ยนะ ยิ่งให้มันก็ได้นะ ช่วยเขามันก็ได้เรี่ยวได้แรงได้น้ำจิตน้ำใจเนี่ย วัตถุสิ่งของเราก็ให้ ทำให้มันครบ นอกจากวัตถุทานแล้วธรรมทานที่บอกว่าเลิศกว่าทานทั้งปวง ธรรมทานก็ต้องพูดกับเขา ให้ธรรมะกับเขาปลอบใจเขาสิ่งที่เขาไม่รู้ก็แนะนำให้เขารู้สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปก็แนะนำเขา แล้วความทุกข์ในใจของเขาจากความเห็นผิดก็ช่วยแก้ไขเนี่ยก็เราแสดงโดยวาจานั่นแหละ ธรรมทาน ที่เลิศกว่าทานทั้งปวง จากคนมีทุกข์ให้คลายทุกข์จากคนไม่รู้ให้รู้จากคนเห็นผิดให้เห็นถูกเปลี่ยนพฤติกรรมของคนนั่นแหละ ทางใจเราก็ยังให้ได้ ทางใจให้ทานได้อย่างไร ให้อภัยนั่นแหละ อภัยทาน อภัยทานนี่เลอเลิศนะ ทัดเทียมกับธรรมทานเลย และอภัยทานเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยไม่ต้องเสียเวลาด้วยให้อภัยเดี๋ยวนี้ก็ได้ แล้วให้วัตถุสิ่งของเนี่ยวัตถุทานบางทีให้แล้วเขาไม่ใช้ก็มีนะ เขาทิ้งไปก็มีแล้วก็เสียอกเสียใจโอ้อุตส่าห์หามาให้มีเราของเราไปใช้เลยให้อาหารเออพระท่านก็ตักนิดเดียวจิตก็ตกแล้วทำไมตักของเราน้อยจังเลยเห็นไหม เออให้เสื้อให้ผ้าบางทีสีไม่ถูกกับเขา นะ สไตล์ไม่ถูกเขาไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยเสียเงินด้วยนะ ให้ธรรมทานอุตส่าห์แนะนำแต่ตามที่ไม่ฟังหรอก ฟังแล้วก็ไม่เชื่อหรอก ไม่ใช่ว่าจะให้กันได้ง่ายๆนะแต่ถามว่าให้อภัยถูกใจไหม ทุกคนอยากได้ทั้งนั้นเลย และผู้ให้สบายใจไหมสบายทั้งนั้นเลย เสียอะไรไหมมีแต่ได้ทั้งนั้นเลย แล้วถามว่าเราให้อภัยทานหรือยัง ปากว่าให้อภัยแต่เป็นไงก็ยังคอมเมนต์มันอยู่นะ ก็ยังสมน้ำหน้ามันอยู่นะ เห็นไหม แล้วอยู่ด้วยกันนี่ถ้าไม่มีอภัยทานเป็นยังไงล่ะ มันก็ผูกใจเจ็บต่อกันนั่นแหละ มีทิฏฐิมานะนั่นแหละ คอยจับผิดอยู่นั่นแหละ คอยสมน้ำหน้ากันอยู่นั่นแหละ ต้องเป็นพื้นฐานเลยนะ รู้จักอภัยทานทำให้เกิดขึ้นเสียแต่วันนี้ เราเองก็เคยผิดพลาดมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน เดี๋ยวนี้ก็ยังผิดพลาดอยู่ เพราะเราไม่ได้ผู้วิเศษนี่ คนอื่นก็ไม่ต่างอะไรจากเรา แต่เวลาเราผิดนี่เราไม่มีข้อแก้ตัวใช่ไหม แต่คนอื่นผิดเราไม่ให้ข้อแก้ตัวเลยเพราะเราไม่เข้าใจเขา ทำไมเขาถึงทำผิดเราไม่เข้าใจ อันนี้แหละ ด้วยเหตุนี้เนี่ย ทานทั้งสามอย่างนี้เนี่ย ควรจะทำเป็นธรรมที่จะต้องเอาไปปฏิบัติในวิถีชีวิตด้วย จะต้องใส่ใจจะต้องให้ความสนใจจะต้องพยายามแล้วก็พัฒนาให้มันได้ นิทานกถา ศีลกถา ทรงพรรณนาถึงศีล ศีลนี่เป็นการขัดเกลากายวาจา ของเรา สังวรระวังที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่นและไม่เบียดเบียนตนเองด้วย นะ ศีลอย่างน้อยๆก็ศีลห้า ศีลห้านี่วัดความเป็นมนุษย์นะ มนุษย์แปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูง ถ้าเราแหว่งศีลห้าไปไอ้ความผู้มีจิตใจสูงนี่ไหมก็ลดลง รักษาไม่ได้ความเป็นมนุษย์ก็หมดไป ความเดือดเนื้อร้อนใจทั้งหลายของเราทุกวันนี้นี่มาจากการรักษาศีลห้าไม่ค่อยได้ สุขภาพไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะอายุสั้นทั้งหลายผิดศีลข้อหนึ่ง ทรัพย์สมบัติต้องวิบัติไปถูกเขาโกงไปมั่งนะเออไฟไหม้มั่งน้ำท่วมมั่ง เอ่อ ทางราชการริบไปมั่งผิดศีลข้ออะไร สอง ครอบครัวแตกแยกถูกเขาทิ้งไปถูกเขาหลอกอะไรเป็นยังไงผิดศีลข้ออะไร สาม ถูกเขาใส่ร้ายนะ ถูกเขาใส่ร้ายถูกเขาพูดจาส่อเสียดให้เจ็บช้ำน้ำใจ ผิดศีลข้อไหน เออเราเราเราถูกเขาใส่ร้ายไหม เออ ต่อไปถูกเขาใส่ร้ายก็ทำใจนะช่างหัวมันชดใช้มันไป มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถูกก็โกงไปก็ช่างหัวมันชดใช้มันไปถึงเวลาแล้วที่เขามาเอาคืน นี่แหละ ถูกเขาทอดทิ้งไปเออช่างหัวมันเถอะ ทำกับเขาไว้ก่อน สุขภาพไม่ดีอายุสั้นก็ไปทำกับเขาไว้เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยศีลข้อห้าก็คือ ปัญญานิ่มนั่นแหละโง่นั่นแหละ พอยาเสพติดมันทำให้โง่นะ เกิดมาโง่เขลาบปัญญาสติฟั่นเฟือน ไม่เพียงแต่เท่านั้นเนี่ยนะยังทำลายสุขภาพตัวเองด้วย ทุกวันนี้แหละ ฉะนั้นความเดือดเนื้อร้อนใจของเราเหล่านี้ให้ตระหนักนะ เราศีลไม่ดี สมัยก่อนเนี่ยอาตมาก็ศีลเนี่ยแหว่งแหว่งนะกระรุ่งกระริ่ง พอเรารักษาได้แหมมันยิ้มในกระจกได้นะ มองหน้าตัวเองได้สนิทใจได้เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆลดลงไปเยอะเลย นี่ เพราะฉะนั้นต้อง ระวังคนเรานี่ถ้าไม่มีศีลอยู่ด้วยกันเป็นไงมันเบียดเบียนกันทางวาจา ทางกาย เนี่ยอันนี้ต้องพยายาม ศีลแปดข้อหกถึงข้อแปดมีไว้ขัดเกลาตัวเอง ศีลทั้งห้าข้อมีไว้เพื่อจะสังวรระวังไม่ไป เบียดเบียนคนอื่น ข้อหกถึงข้อแปดขัดเกลาตัวเองยกระดับจิตใจตัวเอง นะ ศีลเป็นพื้นฐานของการภาวนา ศีลอบรมสมาธิพระพุทธองค์ว่าไว้อย่างไรนะ ถ้าไม่มีศีลเนี่ยไปปฏิบัติธรรมเป็นไงเดี๋ยวคิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องต่างๆที่มันมีปัญหาเท่านั้นแหละมันโกงกู